ค่ะ
<laughs> ทีนี้ต้นเนื้อครับท่านผู้ชมครับอืมเรื่องนกกรงหัวจุกแล้วทีนี้นะครับจาก
ค่ะ
สงกรานต์นี่การนกกรงหัวจุกที่ในสวนสาธารณะนะครับนครหาดใหญ่นะครับท่านผู้ชมซีซั่นของ
ค่ะ
ประเพณีคนปักใต้ปันเราครับ
ค่ะ
เทศบาลนครหาดใหญ่นะครับเขารวมกับชมรมนกกรงหัวจุกอำเภอหาดใหญ่นะครับจัดการแข่งขันประชันเสียงนกกรงหัวจุกชิงถ้วยเกียรติยศจากดรไพรพัฒโนนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ครั้งที่สิบสองเลยครับท่านผู้ชมร่วมเบียร์หรือว่าเงินรางวัลนะครับทั้งหมดมูลค่ากว่า ห้าแสน บาทหรือว่าครึ่งล้านครับกว่าครึ่งล้านได้จัดขึ้นเนื่องในงานประเพณีมหาสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับโดยมี นกกรงหัวจุกทั้งว่า มากกว่า หนึ่งพัน ตัวเลยนกเอ้ยที่เข้ารวมการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ นั่นเลยเมื่อที่ได้บอกว่าถ้าลุ้นกันค่ะบกนะคะ อาจจะจับมือกันไปกับหัวหน้าค่ะ ไปแข่งนกกรงหัวจุกกัน
อยู่ ยิ้มกลงอยู่กลงด้วย
หิ้วกลงไปกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ
พร้อมกับนู้นเรา จังบอกป้ายภาพ
ไฟภาพ
คุณซินนะครับมาครับไปนั่น
อ่าค่ะ จับมือกันไปนะคะ ไปเชียร์กันได้
เล่กันครับ
ไปเชียร์กันได้ค่ะท่านผู้ชม
แกท้ายแกท้ายข้าวปลางกันนะซินนี่นะครับแต่กัดนู้นแล้วไป
ค่ะ
แข่งนกกรงหัวจุกกัน
ค่ะ
<laughs> เอารายละเอียดครับ
ค่ะโดยที่บริเวณสนามสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ โดยนายพฤกษ์ปัทโนนะคะ รองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ ก็รวมกับนายนิพนธ์บุญญามณีค่ะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ก็ได้เป็นประธานนะคะ ในพิธีเปิดการแข่งขัน ประชันเสียงนกกรงหัวจุกค่ะ ชิงถ้วยเกียรติยศนะคะ จากดรไพรพัฒโน นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ครั้งที่สิบสองค่ะท่านผู้ชม เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพนะคะของคนสงขลาที่ถือว่ามีหลากหลายอาชีพด้วยกันค่ะ ซึ่งเกี่ยวข้องนะกับการเลี้ยงนกกรงหัวจุก ไม่ว่าจะเป็นการเพาะนอนนอกค่ะหรือว่าเพาะพันธุ์นกกรงหัวจุกนะคะ แล้วก็อาชีพทำกรงนกกรงนอกมังุดนั่นลินพันกันแล้วกันท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ทำกรงนอกแล้วก็รวมไปถึงอาชีพอื่นๆกันที่ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับนกกรงหัวจุกนั่นเองค่ะบางวุฒนะคะ
ครับ
แล้วก็นกกรงหัวจุกเนี่ยก็ถือว่ามีอีกมากหลายอาชีพเลย ซึ่งทางจังหวัดสงขลาค่ะ ในขณะนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกมีผู้ที่นิยมเพาะเลี้ยงนกกรงหัวจุกค่ะกันอย่างแพร่หลาย ซึ่งในอนาคตคาดว่าการแข่งขันนกกรงหัวจุกจะถือว่าเป็นกิจกรรมใหม่นะคะนอกเหนือจากก็แต่นอกจากจะช่วยการส่งเสริมคนในท้องถิ่นแล้วค่ะยังถือว่าเป็นกิจกรรมนะคะ ที่จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวทางชาวมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย แล้วก็เขาเรียกบรูไนรุสซาลาม
ดารุสสลาม
อ่าดารุสลามนะให้เข้ามารวมการแข่งขันกับมังุดนะคะแล้วก็รวมกันชมความงามทางฟังเสียงอันไพเราะของนกกรงหัวจุกอีกด้วยค่ะ
อืม ครับแต่นอกจากนี้นะครับนักข่าวเศร้าช่วยหนองพ้นและการช่างปราบสิ้นนะครับได้ลบมาลาวจังหวัดนุกทีเดียวครับในการแข่งขันนกกรงหัวจุกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งว่าการแข่งขันครั้งนี้นะครับในมีการจัดประเภทการแข่งขันนะครับแบ่งออกเป็นสามประเภทว่าจังหวะนะครับได้แก่ประเภทกติกาเสี่ยงทอง
ค่ะ
ประเภทเซยกแปดดอกนะครับและก็ประเภทกติกาเซยกร่วมเก้าดอกในการแข่งขันประเภทที่หนึ่งนะครับกติกาเสี่ยงทองเนี่ยรับนกแข่งขันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตัวขาสมัคร หนึ่งพัน บาทนะครับชิงยี่สิบรางวัลประเภทที่สองครับท่านผู้ชมครับประเภทเซยกร่วมแปดดอกร่วมริกชนเนี่ยข้าวชิงริกรอบชิงบวกซ่องชิงสามสิบรางวัลใหญ่ครับรับนกเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบหกอ่าข้อไพ่หนึ่งร้อยห้าสิบสองนกนะครับขาสมัครนะครับนกละนะครับไม่ถึงว่าตัวละนะครับ สองพัน บาทเลยครับประเภทที่สามนะครับกติกาเนี่ยเสยกรวมเก้าดอกนะครับขาสมัครสองร้อยบาทชิงห้าสิบรางวัลนะครับ
ค่ะก็ชื่อว่านะคะเป็นการสมัครก็ไม่ได้แพงอะไรค่ะบางบุตรแล้วก็มีคนมารวมก่อนนะน่าจะมาพอสมควรเหมือนกันค่ะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะทางด้านซอซอนิพนธ์บุญญามณีนะคะก็ได้ลาวาเรากับทีมข่าวสงขลาชาแนลฟังว่าได้ตั้งใจแนวแน่ค่ะในการผลักดันการแข่งขันนกกรงหัวจุกนะคะให้เข้าไปอยู่ในกระแสของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในการสนับสนุนการแข่งขันอย่างเต็มที่ค่ะแล้วก็ผลักดันให้เป็นเอกลักษณ์หนึ่งของจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะซึ่งขณะนี้นะคะนกกรงหัวจุกก็ถือว่ากำลังเป็นที่นิยมของพี่น้องประชาชนในภาคใต้แล้วก็มีผู้ประกอบอาชีพเกี่ยวข้องกับการเลี้ยงนกกรงหัวจุกเนี่ยก็อยู่มีอยู่หลากหลายอาชีพเหมือนกันค่ะเช่นการทำนกกรงนะคะเอาเข้าไปการทำกรงนกค่ะแล้วก็การเพาะนอนนกนะคะแล้วก็ชมรมเพาะฝักนกกรงหัวจุกค่ะโดยจังหวัดสงขลานะคะก็มีผู้ที่นิยมเลี้ยงนกกรงหัวจุกเนี่ยก็ถือว่าเป็นจำนวนมากไม่แพ้กับการเลี้ยงนกเขาชวาที่ว่าเขาเรียกว่าเสียงเนี่ยเคยขึ้นเขาเรียกขึ้นเสียงเนี่ยลือชื่ออยู่แล้วนะคะในช่วงนกกรงนกชวาค่ะก็ถือว่าอยากจะทำให้ไปถึงต่างประเทศในตอนนี้นะคะนกกรงหัวจุกของจังหวัดสงขลาบ้านเราค่ะก็กำลังที่จะได้ที่ยอมรับหรือได้รับความสนใจนะคะจากผู้ที่สนใจเนี่ยก็ค่อนข้างจะมากค่ะเพราะว่ามีผู้นิยมชมชอบตลอดจนนักท่องเที่ยวค่ะทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติต่างประเทศนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะในอนาคตค่ะก็เชื่อว่านกกรงหัวจุกเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของจังหวัดสงขลาแล้วก็ถือว่าเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียแล้วก็บรูไนดารุสสลามนะคะซึ่งในขณะนี้เนี่ยซึ่งว่านิยมเลี้ยงนกกรงหัวจุกกันอย่างกว้างขวางแล้วก็เป็นจำนวนมากด้วยค่ะ
ครับก็ลองไปฟังเสียงผู้แทนบ้านเรานะครับ
ค่ะ
โซโซนิพนธ์บุญยมณีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นะครับได้แล่งถึงการแข่งขันนกกรงหัวจุกกันเล่นะครับว่าเป็นปัญหากันมั่งครับ
ต้องขอบคุณเทศบาลนครหาดใหญ่ ท่านนายกไพรพัฒโนนะครับที่ได้ร่วมกัน สนับสนุนจัดกิจกรรมแข่งขันนกกรงหัวจุก นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งต้องถือว่าชมรมนกกรงหัวจุกเนี่ยเป็นชมรมที่มีความเข้มแข็งและก็มีความมุ่งมุ่งมั่นที่จะใช้กีฬาการแข่งขันนกกรงหัวจุกเนี่ยเป็น สื่อในการที่จะประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาและก็ประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนบ้านของเราหรือว่าเพื่อนต่างถิ่นมาเยือนสงขลานะครับมาท่องเที่ยวสงขลาโดยใช้กีฬานกกรงหัวจุกการแข่งขันประชันเสียงนกกรงหัวจุกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของการท่องเที่ยวเมืองสงขลาซึ่งผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราต้องยกฐานะการแข่งขันให้เป็นงานระดับจังหวัดนะครับ
ค่ะ ก็นี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนะคะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ของพี่น้องประชาชนนะคะชาวจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะบางวุฒ
อืม ครับ
นะคะที่ได้นำนกกรงหัวจุกเนี่ยมาทำการแข่งขันแล้วก็กำลังสนใจนะคะของเขาเรียกว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ถือว่าสนใจมากทางชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศด้วยกันค่ะอยู่ในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี นะคะกับกระแสนกกรงหัวจุก fever อ่านะคะก็ถือว่าไม่ธรรมดาค่ะบางวุฒ
อ่าครับ ครับคือเพราะว่ากระแสความสนใจนะครับ
ค่ะ
คือได้เห็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับลงมาให้การสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นดรไพรปัตโนมังผู้แทนของเราซ้อซ้อสงขลามังเลยครับอีกหลายปากส่วนนายกอบตนายกเทศบาลกำนันนายบ้านนะครับขอบคุณจริงๆนะครับที่เข้าใจคนบ้านเรานะครับและก็ไปไกลถึงอาเซียนบ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ